สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกล่องของขวัญแห่งรักนะคะ กิจกรรมก็จะเป็น skin ตัวลิเลียนาเอลสุประมาณนี้นะคะ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ขอแค่ 20 ไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวมารีวิวกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปมีเป็นสรุปราคาคูปองให้นะคะ
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที
โกลเด้นเติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้องโกลเด้นเติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่โกลเด้นเติมเกมกันเยอะๆนะคะ
ทุกคนไปกดคลิกเข้าไปเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ เลือก1รางวัลก่อนนะ เราต้องเลือกก่อนนะคะปุ๊บนี่กดยืนยันไปนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนโดย skin เนี่ยที่เราจะได้รับนะคะ จะมีทั้งหมด3 skin นะคะ skin ที่1ก็จะเป็น skin ล้อเล่นนะคะ จะเป็น skin ที่ ลิเลียนาหรือเอลสุนะคะ เลือกรับ1 skin นะคะ แล้วก็ skin ที่2นะคะ จะเป็น skin ที่เปิดครบ6ครั้งเนี่ยรับไปเลยนะคะ ซึ่ง6ครั้งนะ ราคาคูปองจะอยู่ที่ เท่าไหร่นะ <laughs> เขาบอกอยู่นะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ269นะคะนี่ก็จะเป็นราคาคูปองทั้งหมดของการเล่นครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวคร่าวๆให้ดูนะคะ แล้วก็ skin ที่3นะคะ ก็จะเป็น skin ที่เราเลือกนะ แต่เราเลือกมาเป็นหินเลื่อนขั้น butterfly แทน โดยของต่างๆนะคะ จะมีเป็นคัมภีร์มีเป็นเนี่ยท่าเต้นบัตรเปลี่ยนชื่อลูกแก้วประมาณนี้นะคะโดยวิธีเล่นนะคะ คร่าวๆทำไมในเกมมันบอกระยะเวลาเหลือ13วันทำไมในนั้นมันบอกว่า เอ้าถึง8กรกฎาคมเอายังไงเนี่ยเวลาไม่ตรงกันหรือเปล่าหรือเราดูผิดนะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะ5คูปองเราต้องเปิดฝั่ง ซ้ายนะเราต้องเปิดฝั่งซ้ายใช่ปะขวาร้ายซ้ายดีนี่เราต้องเปิดฝั่งซ้ายนะคะ ทุกคนนี่พอเราเปิดฝั่งซ้ายปึ๊บมันก็จะหมุนนะคะ พอมันหมุนเราก็จะได้เป็นลูกแก้วมา พอเราเปิดฝั่งซ้ายแล้วนะคะ เราก็จะได้เปิดกล่องฝั่งขวาฟรี1ครั้งประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่ ได้หินนาคอสมาเดี๋ยวลอง เล่นอีก18คูปองนะคะ ก็อยากจะทราบว่า จะได้เป็นอะไรนะ ท่าเต้นวะโอเคประมาณนี้นะคะทุกคน คือขออภัยด้วยนะ ถ้าไม่ได้มาสุ่มจนได้ skin นะคะ เพราะว่ามีครบหมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงราคาคูปองกันเลยดีกว่านะคะ ราคาคูปองเหมากระดานกิจกรรมนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,296 คูปองนะคะทุกคน ช้าๆชัดๆนะคะ 1,296 คูปองนะคะ 1,296 คูปอง ได้ 3 skin เนี่ยคุ้มไหม skin ละ 400 แล้วกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมีเป็นกล่อง skin เอฟเฟกต้องปัง 1 คูปอง เราว่าเปอร์เซ็นต์มันออกน้อยมาก เปอร์เซ็นต์ skin อยู่ที่ 0.40 นะคะ ใครมี เริ่มเสียงเริ่มไม่ไหวแล้วนะมาทุกคน ใครมีสัก 500 คูปองนะคะ ลองสุ่มดูน่าจะออกนะ กล่องละคูปองมี่ เราคิดว่าส่วนตัวนะ มันจะเป็นแบบ skin ที่แบบมาแบบ 250 อะไรประมาณเนี้ย ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะคะสำหรับกล่อง skin เอฟเฟกต์ปังนะคะ เดี๋ยวเรามารับของรางวัลที่เราสุ่มนะคะกดรับทั้งหมดไปเลยนี่ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ หมดไป 20 คูปองนิดๆมั้ง25 26 27 28 คูปองนะ เดี๋ยวขอดู skin ลิเลียน่าก่อนนะคะทุกคน หรือมีหรือไม่มีนะก็ลืมนะ อ้าวยังไม่มีนี่ skin ลิเลียน่านะคะ เป็น skin ระดับ miracle เฮ้ย สวยนะเนี่ย กิจกรรมนี้นะคะ ได้หลาย skin เลย ฉันลืมไปหรือเปล่า ฉันคิดว่าฉันมีนะ ตัวเดี๋ยวเรามาดูตัวเอลสุนะคะ เอลสุก็น่าจะลืมนะ คือ skin มันคล้ายกันอะจนแบบมึนๆเบลอๆนะทุกคน เอลสุเอาเอลสุก็ยังไม่มีนี่ 1,200นะคะ ทุกคนลองไปสุ่มดูนะ ก็เอา skin แห่งรัก เอลสุคู่กับใครอะอีกตัวใคร ลืมอ่ะลืมอีกเอลสุเป็น skin วาเลนไทน์นะคะ เราแนะนำว่าระหว่างเอลสุกับลิเลียน่านะคะ ก็เลือกเป็นลิเลียน่าละกันนะคะทุกคน แต่ถ้าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบท่านผู้ชมเลยนะ เหมือนจะเป็นยีน่ากับอารัมเปล่า เดี๋ยวกันไม่แน่ใจนะ ขอดูก่อน อารัมกับเอมิลี่นะคะ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับกิจกรรม skin นี้ส่วนตัวเรามองว่าคุ้มตั้งแต่เป็นลิเลียน่า miracle แล้วนะ1,200เกือบ 1,300อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน